สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางโค้งสุดท้ายอ่าแรงของมือวันที่สามสิบเอ็ดค่ะแนวทางของอาจารย์คนผาสุขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจากอย่างนั้นเด้อเด้อผมอยากอันโค้งสุดท้ายให้สนอก
<laughs> ได้ค่ะ
เออแต่ว่าโค้งสุดท้ายอันนี้นั่นก็มันโมเมนต์อันเรียกคำนวณผมเด้อ
จ้า
คืออันเมื่อวานนี่ผมไปอันนั้นนั่นลูกหลานว่านี่ล่ะมาให้ผมพาลงไปอันเฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดอันแก้บนเพิ่นผู้หลักบ้านละ
ค่ะ จ้า
นี่ห้อยกันไปจังซี่กะของถวายเพิ่นก็หลายแต่เนาะสนอกไอ้กูไปหาถูกคนสู้สนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็ลงไปกะ ผมก็ไปตั้งใจจะไปจุดธูปขอเพิ่นนี่ล่ะ
จ้า
เมื่อวานนี้ก็เลยลงไปแล้ววันนี้เล็กน้อยเขาก็ นั่นนี่แล้วเขาก็นี่มาก่อนมีแต่ผมอยู่ผู้เดียววันนี้
ค่ะ
ผมก็ อธิษฐานน้ำปูได้เฝ้ากับปูแล้วว่ากับลมกับแรงอยู่หันละวะ
จ้า
ขอให้เลขเข่าเด้อปูเด้อว่าเลขที่ผู้ขาปล่อยออกไปให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่น ให้มันเข่ามันยังเหลือเวลาอีกบ่หลายงวดเมื่อที่สิ้นปีแล้วนี่เฮ็ดทำนี่นั่นมันบ่แม่นแล้วล่ะว่ามันบาปได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นเบิดเงินบ่ทองแล้วเดี๋ยวเพิ่นซื้อมันบ่เข้าแน่นี่ผมก็เว้าไปเนาะ
ค่ะ
ผู้เป็นแนวนี้บ่ได้เลยผู้ขาก็สิบ่มาใกล้ผู้อีกแล้วก็สิบ่ซอยผู้เว้าไปเบิ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้น่ะผู้ขา นั่น เอาธูปมาให้ปู่จับเลขที่บ้านให้เด้อปู่เด้อเพราะว่าเลขที่บ้านปู่น่ะบ่ทันได้เฮ็ดก็จากกันได้โดนแล้ว ผมนั่นว่าอันนั้นให้อันปู่เป็นผู้บอกว่าสิเอาเลขที่บ้านตัวใด
ค่ะ
ว่าผู้ขาน่ะเอามาให้แล้วนี่นี่ธูปอยู่ในนี่แต่ว่ามันบ่ทันจักสิแม่นอันใดมันเป็นเลขที่บ้านที่ปู่มา ให้ปู่หยิบให้เด้อว่า
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเลขที่บ้านปู่นั่นผู้ขาจะขอเอาไปเป็นเลขมงคล
ค่ะ
เพราะว่าที่เบิดปีเบิดเดือนแล้วเดี๋ยวก็เงินทองยังอึดอยากใส่หนี้ใส่สินก็บ่ทันได้แล้ว นั่นดอกให้มันดังไปทั่วโลกโลดปู่ปู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะก็เว้าย่องของมันไปหั่นละ
ค่ะ จ้า
มันก็เลยเอ้าปู่บ้านนี่ว่ะขอเชิญปู่ลงมาหยิบธูปเด้อตั้งใจแล้วก็ เอาสั้นๆเขย่าเขย่ากันนะ
ค่ะ
มันเลยฟ้องออกสองอันบ้านนี่ฟ้องออกข้างทางขวาอันหนึ่ง
ค่ะ
ข้างหนึ่งไปมาทางนั้นข้างทางซ้ายก็บ่ได้เขย่าเองดอกมันก็เลยเอารถวันนี้เอาปู่
ค่ะ ค่ะ
ให้สองอันจังซี่มันเลขที่บ้านมันมีอันเดียวได้เราสิไปหลายตัวมันบ่แม่นเลขที่บ้านนี่ปู่มันคือออกมาสองอันปู่ก็บ่หยิบอันเดียวเนาะก็จ้องหน้าเพิ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออมันเพิ่นบอกใหญ่เด้เนาะอยู่หั่นเนาะเพิ่นก็รู้นะก็เลยว่า
ค่ะ
เอาจังซี่ปู่ว่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผู้ขาตั้งใจมาหาปู่ได้มือมาตั้งใจมาขอความช่วยเหลือจากปู่มาขอบารมีขอพรจากปู่เพราะว่าเรื่องนี้ผู้ขานั่นเลขปล่อยออกไปนี่เด้ก็เลิกขี้เลขที่ผมส่งให้แอดนั่นละ
ค่ะ
ว่างนี่ละเลขซุ้มนี่ละปู่ว่าให้มันเข่าตัวใดตัวนึงเข่าทั้งหมดทั้งบนทั้งล่างแห่งดีปู่อย่าให้หลุดผมเบิ่งแล้วน่ะมันโดนแล้วผู้ขาเบิ่งนั่นเว้าน้ำปู่กราบอยู่บนเฮือนอธิษฐานหาปู่ก็ บอก สุกใส่ให้มันแม่นๆจักเทื่อก็จมไปเทิงเบาเทิงจมเทิงหยังอุ้งอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ เอาจังซี่ว่ามันออกมาสองอันนี่ก็ ให้มันเป็นเลขมงคลซะเด้อปู่ว่าเพราะว่าเลขมงคลเลขล่ำเลขรวยเนี่ยมันมีอยู่ เลขบนเลขล่างเลขบนสามตัวเลขล่างมันจะเป็นสองตัว ให้ปู่ให้มันเป็นทั้งสองตัวนั่นเด้อว่ะ
ค่ะ
หนึ่งอย่าให้มันฮอดสามตัวได้เลขนะให้มันเป็นเลขล่างให้ได้ แล้วก็ให้มันแม่นในปู่ตัวใดก็สิเอาแต่ว่าเลขที่มันครบสามตัวนี่สิถือว่าเป็นเลขที่บ้านปู่เด้อ
ค่ะ
เพราะว่าปรึกษากันแล้วกับอันอันผู้ใหญ่บ้านนั่นก็ได้ก็สิมาเฮ็ดจบเปียวพุ่นละแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ปู่อยากมาสร้างมาหยังก็สร้างบ่ได้บ่มีเงินมีทองตอนนั้นก็ต้องหาเงินซะก่อนอย่างน้อยๆก็ต้องมีเงินเป็นล้านๆพุ่นละมันจึงสิเฮ็ดได้เว้าไปหั่นนะ
อืม ค่ะ
เอ้าปู่บัดนี้ผู้ขาที่จุดเด้อก็ จุดเรียบร้อยแล้วกราบลงแล้วก็นั่งสงบจิตสงบใจที่ฐานแล้วก็เว้ามุ้งๆไปละเว้าน้ำปูคุยน้ำพดไปละอื้อนอๆไป
ค่ะ
มาแล้ววันนี้มันพอผู้ทุกข์มันใหม่เบิดแล้ววันนี้มันผัดจากมืดแน่แล้วเนาะอันเทิงหลังคาน่ะก็ร้อนอยู่ตลอดละมันก็ คือว่าละเนาะมันก็ก็แก๊กๆมันเกิดกระตึงอยู่ละเทิงหมด
อืมค่ะ
เนี่ยมันฟุตบอลเนาะมันอยู่เพียวๆได้อิสระอันนี้
ค่ะ
บัดนี้ ไปเอาเทียนมาจุดเบิ่ง ห่วย มันแม่นแล้วแล้วบัดนี้มันเป็นคือเฮาคือคือเฮาอธิษฐานน่ะนะแอด
ค่ะ
ว่าอธิษฐานไว้แล้วอันนึงก็ต้องเป็นเลขล่างให้ได้เด้อเลขหยังก็เอาว่าก็เพิ่นจังซี่อันนึงต้องเป็นเลขที่บ้านมันเลขที่บ้านเพิ่นน่ะมันก็ทางทางมันหล่นมาทางขวานี่เนาะอันทางซ้ายนี่มันเป็น
ค่ะ
หกสามหนึ่งในเลขสามตัวครบพอดี
หกสามหนึ่งสวัสดีค่ะ
เป็นหกสามหนึ่งปั๊บ เบิ่งเลขตัวเองก็เอามันสัมพันธ์กันแล้วหั่นกับเลขผมให้ไปเนาะ
ค่ะ
บ้านอีกตัวนึงมันนี่ข้างทางขวาที่มันหล่นลงมันมีเลขแค่สองตัวเด้
อุ้ยคือเป็นไปได้
มันจังว่านั่นแหล้ววันนี้เลขสองตัวก็เป็นเลขที่มันออกซ้ำเป็นเลขตัวประหลาดเด้บ่แม่นประหลาดหรอกเป็นเลขตัวเขี้ยวกูมู
ค่ะ
ผมอยู่ตรงแล้วนั่น มันมีอยู่สี่หางวดเท่านั้นที่เขาบ่มานั่นเลขหกน่ะ
ค่ะ
อืม บัดนี้เบิ่งแล้วมันก็ มีเลขหกอยู่เทิงแม่นบ่ตัวกลางมันเปล่าแล้วมันนี่ตัวทั้งใต้ก็เป็นเลขหกมันเลยเป็นเลขสองตัวแอด
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ
ไม่ปูปูให้แล้วตามคำที่ลูกหลานขออีหลีตัวนี่ว่าให้เป็นจริงเด้อปูเด้อโอ้ยคนเคียงลูกกูได้เดี๋ยวนี้ก็ยังนี่คันว่าเรื่องนี้มา
อืม ค่ะ
กำลังว่าไปพูดแล้วนี่ก็ได้ว่าจะเอาดอกไม้ไปศาลปูนะ
ค่ะ
โทรมาไอ้แอดก็โทรมาก่อนมันนี่ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะมันเลขหน่อยโตคันมันถือหรือจังใดกะเฮาก็บ่รู้เนาะแอดเนาะนี่มันเป็นเลขถูกเด้อ
จ้า
เลขถูกเฮาจูดมันก็คือจะเป็นเลขตัวที่มักอยู่แล้วหั่นนะ
จ้า
มันมันกันพอดีเพราะว่าหกหกนี่มันก็เก้าเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
หรือสิเป็นหกสองตัวเดิมก็ได้ได้แอด
จ้า
อย่าลืมว่าเลขหกสองตัวนี่เป็นหกสองได้เด้อ
ค่ะ
อันนี้เว้าตามมันที่มันเคยเป็นมาว่าแต่ก็อยากให้เป็นนั่นละเดี๋ยวนี้ก็ได้คือว่าสิเป็นอยู่ดีดีใจอยู่แอด
ค่ะ
ตอนนี้ตัวนั่นนะผมก็เอาไปแบให้ปูเบิ่งพร้อมอันเขียนบักไงแล้วอันผู้ขาลอกออกมาจากงานละปูนี่ละบ้านเลขที่ปูสิสิเป็นบ้านเลขที่นี่หกสามหนึ่ง
ค่ะ
อืมคันสิเอาเป็นหกหนึ่งสามบ่ได้ปูเพราะว่าคนที่บ่มาเขาย่านเพราะว่าปีนหนึ่งสามขืนมันเป็นผีทันทีเลยปู
อืม ค่ะ
ไปอ่ะนะอืมมันก็ตึ้งเราทั้งเทิงพอนี่มันมีทั้งต้นตะแคงต้นแม่ตะเคียนก็มีเลยต้นบางใหญ่ผู้นี้
อยู่ผู้เดียวแม่นบ่คะ อันมื้อวานมื้อนั้น
เอาก็ไปผู้เดียวเนาะ
อืม
เพราะว่ากลับไปก็เว้นก็ตอนแรกก็ไปมันก็มันเคยไปผมเคยไปเป็นทางเที่ยว
เออ
นี่ผมไปประจำ
ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยอธิษฐานยังเรียบร้อยแล้วก็ก็บ่ได้ฝันหยังดอกมาเมื่อคืนนี่ก็ได้
เอาสองตัวตัวใดนะคะสองตัว
ของตัวนั้นหกหก
หกหก
ครับ
หรือว่าสิเป็นหกสองก็ได้แม่นบ่คะอาจารย์
ไม่เลขหกสองตัวเนาะ
แม่นเนาะค่ะ
ต้องคิดไปตรงนั้นมันของนี่เนาะของเทวดามันมักสิลอยไปบนเฮาเผลอได้แอดเอ้ย
นั่นแล้วค่ะ
ผมก็เวียนอยากซื้อถือแต่ผมก็บ่ถือคือกันเด้แอด
ค่ะ
เออคือเบิ่งเมื่อกี้เนาะเลขล่างแม่นบ่เลขล่างเนาะผมผัดเอาไว้บนซ้าน่ะเห็นแม่นบ่น่ะ
ค่ะ
เออที่มันออกเมื่อกี้เนาะมันมีมันมีไอ้สี่หกหกสี่ได้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันน่ะมันไปไว้ตำแหน่งที่บ่เป็นเงินในแอนนั่นน่ะจังว่าให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้พี่น้าเบิ่งว่าโอ้ถ้าชอบเลขอยู่แต่ว่าบ่มักเพิ่นว่างก็มาว่างเอาใหม่ก็ได้
อืม
เพราะว่าผมก็กำหนดว่าได้ว่ามันสิอยู่ล่างหรืออยู่บนบ่รู้ว่าสิอยู่หน่วยหรืออยู่สิผมก็ผมบ่กล้าการันตีปานนั้น
จ้ะ
ผมเลยเฮ็ดเบิ่งแล้วว่าเอามันต้องต้องอยู่ล่างแบบปุ๊บไปอยู่สิใดปุ๊บไปอยู่หลักแสนหลักหมื่นไปสินะ
จ้ะ
อืมมันก็เลยบ่กล้าการันตีก็ให้พ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นผู้เขามาเบิ่งให้เพิ่นปีหน้าเอา
จ้ะ
คันว่าอืมคันว่าโอ้มักนำเพิ่นอยู่เอาจังซี่ล่ะก็ก็แล้วแต่อันนี้ให้ม่อนใจจังซื้อได้ม่อนใจจังเสี่ยงอย่าลืมว่าเฮาเสี่ยงเนาะแอดเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อืมคำว่าเสี่ยงนี่ก็ห้าสิบห้าสิบต่อไปโสทีมมองง่ายๆไปคันเทวดาบ่ซอยก็คือทีมนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวนี้คือว่าสิปังอยู่ได้แอดเอ้ย
อืม ค่ะ
ตัวเลขที่ผมคะนิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ผมย่านมันเบิ้ลตัวนี้อีกเดี๋ยวนี้ย่านมันเบิ้ลสามสามนี่น้ำเดี๋ยวนี้ย่านมันเปลี่ยนมาเบิ้ลสามสามเดี๋ยวนี้
เออ
นี่ล่ะผมย่านหลายอยู่เด้ในสูตรของผมมันมี
มีบ่คะ
มีแล้วเนาะแต่ผมเอาใส่คือมันขัดใส่มันก็หลายมันหลายสูตรได้แอปของผมนั่น
อืมค่ะ
ว่าอยู่ใกล้ผมหรือไม่เห็นผมจะเอาเอาสูตรให้แอดไปศึกษาอยู่ มันโมเมนต์แต่เขาสิเฮ็ดสูตรเดียวเนาะเฮ็ดขึ้นมาน่ะเขาต้องคุ้มให้หมดทุกด้านมานี่จับออกมาเอาให้ผัดเกิดเป็นตัวที่มันหลุดสาตัวมันเป้งเป้งผัดอยู่พี่ผมบ่เว้าไปซื่อเดี๋ยวนี้มันอยู่นำผมมันสิบสองสูตรที่ผมเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ โอ้โห
จักมัน ใจแต่ละมันสิมีสูตรเข่าอยู่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าสูตร
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วถ้าอีกอย่างตัวเองกะมันกะอันสมองมันกะบ่นั่นคือตะเก่าปานใดเนาะคันเขียนผิดก็ผิดมาลืมเบิ่งพืชไป งุดหงิดให้เจ้าของหมดแล้วเฮาเฮ็ดเป็นชั่วโมงแล้วบ่แล้วก็ผิดพลาดจังซี่นะก็ได้เฮ็ดใหม่จังซี่นะก็
ค่ะ
ถิ่มสักพักนึงไปแล้วล่ะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นอยู่ดอกแอดแล้วก็เลขของแอดอย่าอย่าถิ่มเด้อแอดเด้อคันแม่นมันบ่เข้าเที่ยวนี้ให้แอดซื้อไปจนฮอดปีใหม่โลด
ตัวใดคะสี่ห้าหกนี่บ่คะ
นั่นล่ะหาหาล่ะคันบ่เอา
อืม
สามตัวแต่ว่าตัวอันสี่นี่ คันออกนั่นให้สังสังเกตเอาที่มันออกมานั่นคันมันมาออกใส่หามันมักอยู่ตำแหน่งไหน
ค่ะ
ให้ให้ให้แอดสังเกตจังซั่นเอาเอาเอาเรียงเบอร์มันมาวางไว้เลยแล้วก็ไล่เบิ่งตั้งแต่พุละสิบพศย้อนมาจนฮอดปัจจุบัน คันซั่นเขาสิบ่รู้ทิศทางของมันเด้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีให้ให้ให้อันเดี๋ยวผมสิบอกเลขที่ ที่ออกยากที่สุดแล้วก็คันคันแม่นมากก็ให้ซื้อหน่อยเด้อเดี๋ยวผมจะเอาให้บ่ได้ตัว
ค่ะ
บ่ได้ตัวแต่ละว่างกันอยู่ บ่ได้ตัวดอกมันมีเลขอันนั้นแอดมันมีเลขไอ้ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ตัวหนึ่ง
ที่ออกยากหั่นบ่คะ
บ่แม่ครับออกยากศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวหนึ่งเป็นอย่างมันจะออกยากพี่ก็บ่รู้เพราะว่าผมเฮ็ดคำนวณไว้แล้วคือพ่อมันเบิดปีอัน อันนั้นผมหัวผมก็ พ่อหมกรอบมาปีหกเจ็ดผมก็คำนวณมันก็ยี่สิบสี่ตัวพอดีแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
สี่งวดบัดนี้ทั้งบนทั้งล่างแล้วบัดนี้ก็สิมีอีกงวดนึงเขาเอาของปีถัดไปนั่นในวันที่หนึ่งมาออกในปีปีนี้แม่นบ่ล่ะมันเลยกลายเป็นยี่สิบห้างวด
ค่ะ
ที่มีอยู่ยี่สิบห้าตัวเป้งๆของเขาน่ะ มันออกบ่ได้เพราะว่าเขาออกทับมันเด้
ค่ะ
เออมันมีเลขศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
สองสองศูนย์เนี่ยถ้าออกมันจะต้องออกเป็นเอาตัวอื่นไปแกมมันสิบ่มาอยู่เฮี้ยงกันเป็นหลักสิบหลักหน่วย
อืม
มันออกนี่ดอกปีกายออกเทื่อนึงมันออกสองศูนย์สองแม่นบ่มันออกปีห่าง
ค่ะ
เดี๋ยวบัดนี้ มันมีสองศูนย์สองแล้วก็มีหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
สองเก้าเก้าสอง
ค่ะ
นี่สมมุตินี่พอท่านพอมาได้นี่แต่ว่าดังแล้วก็หกแปดแปดหก
ก็แม่นดังอีหลีนะคะซุนี่
มันรู้แต่ว่าบ่ออกแอปมันสิเพียกโลด
อ๋อ ค่ะ
หกแปดแปดหกตัวหนึ่งอ่ะ
จ้า
เออตัวหนึ่งก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ตัวนึงก็ศูนย์แปดแปดศูนย์
ค่ะ
อืมเอาเรียงเบอร์มาไล่มาหมดเนี่ย
ค่ะ
มันออกยากแล้ววันนี้ก็มีอีกตัวนึงแต่ว่าบ่มีสิทธิ์ออกในปีนี้ดอกแต่ว่าผมเว้าให้ฟังออกยากที่สุดแต่ว่าออกสามเทื่อ
ค่ะ
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยไอ้สองพันห้าร้อยห้าร้อยเก้าผมไล่มาน่ะ
ค่ะ
ออกไอ้เลขสิบนี่นี่หนึ่งศูนย์นี่มันออก
ค่ะ โอ้
มันออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ล่างมีเธอนั่นล่ะปีพศสองพันหกสิบตอนหกสิบเอ็ด
ค่ะ โอ้ที่ไล่มานี่มีแต่ตัวดังแต่ว่ามันออกยากบ่คะนี่
มันออกยากจากนั้นมาก็มันก็มาออกในปีเดียวกันนั่นล่ะปีอื่นบ่ออก
ค่ะ
เออมันก็มาออกในงวดถัดมามันออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขบนแล้วก็มาออกหนึ่งศูนย์เลขล่างมันมาบัดนี้งวดถัดไปมันก็ออกอันอันนั้นห้าหนึ่งศูนย์มัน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 ง่ายง่ายจากคือมันออกงวดนี้เป็นเลขล่างมันงวดหน้ามันไปออกเป็นเลขบนนะนะ
เออค่ะ
ออกหารศูนย์กับโจกอยู่หันมันกับจนโดดมาจนฮอดปีหกห้ามันก็มาออกหกหนึ่งแปดมาออกเป็นเลขล่างหนึ่งศูนย์กับโจบอยู่หัน
อืม
เลขเนี่ยแต่ว่าถ้ามันออกใส่กับตัวอื่นได้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านี่มันอาจจะได้แต่ว่าศูนย์กับห้ามันบ่ออกใส่กันมันต้องมีตัวมาแทรก
โอ้ ค่ะ
ต้องมีตัวมาแทรกอันผมกับเบิ่งตามทำนายเก่ามันนั่นแหละแน่แหละก็มาวิเคราะห์แน่อย่างแน่ต่างๆแล้วก็ผมสิได้ความรู้ตรงนี้
อืมค่ะ
เป็นยังออกบ่ได้นะคือตรงนี้ล่ะเป็นหยังจะออกบ่ได้สิมันก็บ่ได้แล้วเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันก็ทับไว้สามเทื่อแม่นบ่ในปีนี่
ค่ะ
มันเหลือสิทธิ์ไปเลยได้ตัวใดตัวหนึ่งอยู่หันนั่นแอด
ค่ะ
ตำแหน่งมันเลยได้มันแล่นของเขาอยู่แต่มันไปบ่ฮอดเขาขอฮอดก่อนจังซี่นะ
ค่ะ
นั่งที่หน้าที่เขาสิออกเขาออกบ่ได้บัดนี้คือหกแปดนี่หลายเทื่อแต่มันดังแม่นบ่
แม่นค่ะ
อัน เออแต่เป็นหยังมันคือบ่ออกมันตัวอื่นมาทับเออตัวมาทับแม่นหยังเก้าหนึ่งบัดนี้
ค่ะ
เก้าน่ะมันออกอย่างละสามเทื่อแล้วซุมนี้น่ะนะในปีนี้เด้
จ้ะ
มันเหลืออยู่เลขซุมนี้ล่ะที่มันยังออกยากๆแต่ก็อาจจะออกได้คือกันแต่ว่าออกยาก
ค่ะ
มันออกมันสิบ่มาอยู่ตำแหน่งเป็นหลักสิบหลักหน่วยนำกันคือจังหก
อืม
ต้องมีตัวมาพาเครื่องคือขันจะเอาหกแปดไปไว้หลักสิบกับหลักร้อยไปสินะแอด
จ้ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คุยให้ฟังว่าก็มีเท่านั้นล่ะเลขที่ออกยากนะเราพื้นเลขที่ออกง่ายในงวดนี้ก็คือตัวนี้ล่ะเพ่งๆที่ให้กันไปนี่แหละเด้ย
จ้า
นี่จังน้อยผมก็สิลงไปพุ่นล่ะลงไปหาปูอยู่พอคำแล้ว
เออ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เบิ่งเขาเด็กน้อยเตือนหมุนไปหน้าไปเฮ็ดลูกโป่งใส่มันก็ไปเจาะเอาอย่างล่ะเด็กน้อยขี้ดื้อเดี๋ยวผมบอกให้ปูเก็บมากอกเขาแน่หน้าซะเนาะเขาบอกกูบอยเอาทำบุญเถอะน้องนี่เขาเก็บมันนี่
อืม ค่ะ <laughs> อ๋อ
ทำเวลามือหลายผมไปเลี้ยวเห็นเขาตัวเองก็โอ้เจ็บเจ็บปวดปวดอยู่ไปปล่อยดูกันนะ
อ้ออันอาจารย์เป็นจ้ำบ่คะ
มันก็บอกแล้วผมเป็นจ้ำแล้วแต่ว่าผมไปผมก็จะ
โอ้
ด้วยเนอะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจอ
จ้า
ครับครับสวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะวันนี้อาจารย์มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นเลขธูปนะคะพี่น้องคะเลขธูปโดยมาหกสามหนึ่งหกหกนะคะหกสามหนึ่งแล้วก็หกหกนะคะแล้วก็ตัวกลับของหกหกก็คือหกสองนะคะพี่น้องคะแล้วอาจารย์แล้วก็มีอ่า ตัวเลขที่ออกยาก ออกยากนะคะพี่น้องคะสองสามปีก็บอกแต่ว่าดังในงวดนี้นะคะพี่น้องอ่าสุดนี้กับไปกลับนะคะพี่น้องคะมีศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งห้าสองเก้าหกแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดกับหนึ่งศูนย์นะคะ ออกยากนะคะพี่น้องคะแต่ว่าดังเนาะอาจารย์เราก็เลยนำมาฝากออกยากแต่ว่าออกได้นะคะแต่ว่าโดนๆเป็นสองสามปีพุ่นจังค่อยออกนะคะพี่น้องคะเอากับว่าแน่นะคะสำหรับงวดนี้อาซิมาก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะจึงใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับโค้งสุดท้ายช่วงยามมื้อแลงนี้นะคะพี่น้องคะทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ